สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งสุดยอดรถ touring แนว big scooter นะครับ จะเป็นค่ายไหนก็ไม่ได้นอกจากจะเป็นตัว Burgman 650 นะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นสุดยอดของ big scooter ที่เป็นรถ touring นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ มันเป็น King of Scooter นะครับในสมัยก่อนเนี่ย นะครับในรุ่นของที่เรียกกันว่า Skywave 650 เนี่ยมันเป็น King Scooter ก็ว่าได้นะครับ เรื่องของความสบาย เรื่องของลูกเล่น เรื่องของสมรรถนะ และเรื่องของ ความใหญ่โตของเขานะครับ เขาถ้าเป็นพวกกลุ่มในหมวดของพวกรถฮาร์เลย์ก็ต้องเรียกว่าเป็นแนวออก fat boy ก็เป็นเด็กอ้วนนะครับ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างจะอวบอันทีเดียว คันนี้มาครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถ 2019 จริง ๆ นะครับ ปี 2019 นะครับ ระบุในเล่มเลยว่าปี 2019 แล้วก็ เลขไมล์นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 15,243 กิโลนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้หมดแม้กระทั่งเป็น ตัวชิลไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า นะครับ ระบบเบรกเป็น ABS แน่นอนอยู่แล้ว ระบบเกียร์นะครับ ที่บอกว่ามันเป็นสุดยอดของรถสกูตเตอร์เนี่ยคือ มันเป็นรถที่ขึ้นเขาลงเขา ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขึ้นเขาลงเขาได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีเกียร์ให้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือ manual คือเวลาลงเขาในรถออโต้เนี่ย เราก็ปล่อยไหลเล่นเบรกอย่างเดียวใช่ไหมแรงเครื่องมันก็จะฉุดน้อยมาก แต่ตัวรุ่นที่มันเป็นเกียร์ CVT เนี่ยเป็นระบบเกียร์ที่เป็นมอเตอร์คุมแล้วเนี่ย ก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัว Burgman 650 ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับกดปุ๊บเป็นเลข1ทันที แล้วก็ 2 3 4 5 6นะครับมี 6 เกียร์ด้วยกันนะครับ เกียร์สุดท้ายจะเป็นเกียร์ overdrive ที่มันเป็นเกียร์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในเวลาเดินทางนะครับ แล้วก็ในโหมดออโต้ก็ยังมี power mode ให้เลือกเล่นกันอีกนะครับ ต้องบอกว่านุ่มสบายนะครับ แล้วก็ แรง ก็เขาถึงบอกว่ามันเป็นโซฟาซิ่งของใครหลาย ๆ คนนะครับ รถมือเดียวในเล่มนะครับ ต้องบอกว่ารถมือเดียวในเล่ม พิงหลังชุดนี้ของใหม่นะครับ เพิ่งแกะออกมาจากกล่อง จะให้ไปดู ผมเพิ่งทิ้งกล่องไปเอง นี่ครับ เพิ่งแกะออกมาจากกล่องนะครับ ใส่ให้ไปด้วยเลยของแต่งนะครับ จะได้หล่อไปออกไปหล่อๆนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ ระบบไฟทุกอย่างสมบูรณ์ใช้งานได้นะครับ สีสวยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรอยพวกตรงนี้นะครับ เวลาผู้หญิงขึ้นหรือว่ามีคนซ้อน เตะขึ้นลงก็จะมีรอย แต่คันนี้ต้องบอกว่าสวยใส นะครับ ในคลิปนี้คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับยังมีฝุ่นมีอะไรเลอะอยู่เลย แต่ว่าด้วยสภาพรถมันเองเนี่ย จึงต้องบอกว่าใหม่มากนะครับ เกะด้านหน้าซ้ายขวาเนี่ยลึกมากนะครับ ครึ่งมือเลยทีเดียว ช่องนี้ก็ลึกมากนะครับ ครึ่งแขน นะครับ ใต้เบาะนะครับ หมวกเต็มใบ2ใบสบายๆนะครับ ไฟ2ป้ายเรียบร้อย อันนี้ตัวครอบท้ายนะครับ ตัวครอบท้ายเดิม book service นะครับ คู่มือนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ มี3เล่ม กุญแจสำรองยังไม่เคยใช้นะครับ เครื่องมือนะครับสำคัญ ต้องบอกว่า คันนี้คุ้มนะครับ ราคาขายเนี่ยผมตั้งขายที่ 299,000 บาทแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ รถปีนะครับ 2019 ระบุในเล่มนะครับ จดทะเบียนเมื่อ 17 กันยานะครับ รถมือเดียวนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ กรุงศรีอยุธยานะครับแคปิตอล ชื่อผู้ครอบครองนะครับ ชื่อเดียวนะครับ นี่โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสวยใส รถปีสุดท้าย เพราะว่าตัวนี้จริงๆมันไม่มีขายแล้วนะในบ้านเราอ่ะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ บางท่อนี่ใสกิ๊บ พอดีช่วงนี้ พายุเข้า ก็เลยมืดๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็พยายามจะ ถ่ายให้เห็นสภาพโดยรวมรอบคัน คือรถมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ยังไงมาดูนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดนะครับ299 มาเอาไปนะครับ รถสวยไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มเลยนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีนะครับสำหรับคนที่ติดตาม เพจร้านตะเบิ้ลไว้ด้วย แล้วก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคัน พยายามจะส่องไป มี BM สีแดงคันหนึ่งนะครับ สปอร์ต พอดีเจ้าของซื้อมาให้ลูกขับ แล้วก็ ลูกล้มแปะ มีรอยตรงด้านขวานิดหน่อย ผมส่งไปเก็บสีแล้ว จะได้ออกมาใหม่ๆ ผมเป็นประเภทชอบ ซื้อรถมาตรงไหนไม่มีรอย ตรงไหนมีไม่สวยผมจับเปลี่ยน จับเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่ออกไปเนี่ยรับรองได้ว่าสภาพสวยแน่นอนครับผม ขอบคุณครับผม